คุณปู่จอมพลัง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ซ่อนอยู่กลางหุบเขา หมู่บ้านแห่งนี้เคยรุ่งเรือง แต่เมื่อคนหนุ่มสาวพากันอพยพไปอยู่ในเมือง เลยทำให้เหลือเพียงแต่เด็กน้อยและคนแก่ที่คอยประคองกันไป ความอ่อนแอของหมู่บ้านทำให้พวกโจรชั่วหมายตา พวกมันบุกปล้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงร้องไห้และความหวาดกลัวจึงได้ปกคลุมไปทุกชั่วย่ามคืน ในหมู่บ้านนี้มีชายชราคนหนึ่งมีนามว่าคุณปู่ทิม แม้ร่างกายจะผอมบาง แรงน้อย แต่หัวใจของท่านเปี่ยมไปด้วยความห่วงใย ทุกวันท่านจะช่วยเหลือเด็กๆและคนชราเท่าที่แรงจะมีไหว ข้าอยากที่จะปกป้องหมู่บ้านนี้ คืนนั้น ขณะที่คุณปู่ทิมนอนหลับอยู่ใต้แสงจันทร์ ท่ามกลางเสียงลมพัด ใบไม้ปลิวไหว เขาฝันถึงทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ที่กลางทุ่งนั้นมีแมวสีขาวขนฟู ตาสีทองส่องประกาย และข้างแมวนั้นมีเด็กชายปริศนาในเสื้อคลุมสีเทายืนอยู่ข้างๆ แมวมองคุณปู่ด้วยแววตาลึกซึ้ง เจ้าถูกใจข้า ข้าจะให้เจ้าเลือกหนึ่งทางเพื่ออนาคตของเจ้า ทันใดนั้น ภาพสามเส้นทางได้ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าของคุณปู่ เส้นทางแรกเป็นถนนสายยาวทอดสู่หมู่บ้าน มีโล่และแครอทสีทองวางอยู่ หากเจ้าเลือกเส้นทางนี้ เจ้าจะมีพลังปกป้องผู้คนด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งเกินผู้ใด เส้นทางที่สอง ถนนปูด้วยเหรียญทองกองมหึมา และกองสมบัติที่สูงเสียดฟ้า หากเจ้าเลือกเส้นทางนี้ เจ้าจะร่ำรวย มีทุกสิ่งที่ผู้คนใฝ่ฝัน และหนีหายไปใช้ชีวิตสบายโดยไม่ต้องเผชิญหน้าอันตรายใดๆ เส้นทางที่สาม ประตูโค้งเรืองแสง เปิดสู่แดนลึกลับเบื้องหลังแมว หากเจ้าเลือกเส้นทางนี้ เจ้าจะอยู่ในความฝันนี้ตลอดไป เจ้าจะเป็นผู้สืบทอดหน้าที่ของข้า คอยมอบทางเลือกและบททดสอบหัวใจให้แก่ผู้คนไปชั่วนิรันดร์ แมวเอ่ยเบาๆ เจ้าจะเลือกสิ่งใด ฮีโร่ผู้สูงวัย คุณปู่มองเส้นทางทั้งสาม มองหมู่บ้านที่เขารัก และนึกถึงรอยยิ้มของเด็กๆในความทรงจำ และตอบด้วยเสียงที่แน่วแน่ว่า ข้าขอเลือกทางแรก ข้าขอเพียงร่างกายที่แข็งแกร่งเพื่อจะได้ช่วยเหลือทุกคน แม้วันหนึ่งพลังนั้นจะหมดไป ข้าก็ไม่เสียดาย แมวพยักหน้าด้วยความภูมิใจ เจ้าคือผู้ที่ข้ารอคอยจริงๆด้วย จากนั้นแมวก็มอบแครอทสีทองให้กับคุณปู่ ไปเถิดฮีโร่ คุณปู่ทิมฮีโร่ รุ่งเช้า แสงแรกของวันส่องผ่านหน้าต่างไม้เก่า คุณปู่ทิมค่อยๆลืมตาขึ้น หัวใจยังคงจดจำคำพูดของแมวและเส้นทางที่เขาเลือกได้อย่างชัดเจน ข้างหมอนของท่าน มีแครอทสีทองวางอยู่จริงๆ มันเรืองแสงอ่อนๆ ราวกับของขวัญจากท้องฟ้า ด้วยความศรัทธาในสิ่งที่เขาฝัน คุณปู่หยิบแครอทขึ้นมากัดคำแรก รสชาติที่หวานละมุนและกลิ่นหอมที่ไม่คุ้นชิน แล้วร่างของท่านก็เริ่มเปลี่ยนแปลง กล้ามเนื้อค่อยๆขยายใหญ่ แขนขาแข็งแรงขึ้น แผ่นหลังที่โค้งงอก็กลับกลายเป็นว่าตรงดิ่งเหมือนต้นไม้ใหญ่ มือที่เคยสั่นเทากลับแน่นหนาและทรงพลังมากขึ้น ชาวบ้านที่เห็นต่างตื่นตะลึง นั่นปู่ทิมจริงเหรอ ท่านดูราวกับยักษ์ผู้ใจดี ไม่นานนัก ข่าวลือเกี่ยวกับพลังของคุณปู่ทิมก็ไปถึงหูของโจรร้าย พวกมันโกรธแค้น หวาดกลัว และต้องการทดสอบ ค่ำคืนหนึ่ง พวกโจรยกพวกมาบุกพร้อมคบเพลิงและอาวุธครบมือ คุณปู่ทิมในร่างจอมพลังก้าวออกไปยืนขวาง แววตาที่เด็ดเดี่ยวไม่หวั่นเกรง กลับไปซะ หมู่บ้านนี้ไม่มีอะไรให้พวกเจ้ามาปล้นอีกแล้ว แต่พวกโจรกลับไม่ฟัง มันกรูกันเข้ามา คุณปู่ทิมจึงยกท่อนไม้ใหญ่ที่ชาวบ้านเคยทิ้งไว้ เหวี่ยงพวกโจรจนกระเด็น เพียงแค่มือเดียว ท่านผลักรถเข็นไม้จนปิดถนนไว้ได้ ขวางทางโจรไม่ให้เข้าไปในหมู่บ้าน ไม่เพียงแค่โจรที่คุกคามหมู่บ้าน ในฤดูฝน น้ำป่าหลากบ่าท่วมทุ่ง พายุใหญ่ซัดบ้านเรือนจนหลังคาหลุดลอย คุณปู่ทิมใช้พลังของเขา แบกไม้ซ่อมสะพานที่พัง ลากโขดหินก่อคันดินกันน้ำ ยกเด็กๆขึ้นที่สูง และลากผู้เฒ่าหนีจากโคลนถล่ม เมื่อดินยุบตัว ท่านลงมือขุดร่องน้ำเบี่ยงกระแสน้ำให้ไหลพ้นหมู่บ้าน ทุกมือที่ท่านยื่นช่วย คือความหวังของผู้คน เด็กๆเริ่มวาดภาพคุณปู่ด้วยรอยยิ้ม ผู้เฒ่าต่างกล่าวคำขอบคุณ เวลาผ่านไป แครอทวิเศษก็ค่อยๆหมดสิ้น ร่างกายของคุณปู่เริ่มกลับเป็นอย่างเดิม แขนขาที่เคยใหญ่กลับผอมแห้งลง แรงที่เคยมีเริ่มที่จะเลือนหาย แต่วันนั้นเอง พวกโจรกลับมาพร้อมความบ้าระห่ำครั้งสุดท้าย คุณปู่ทิมยืนหยัดแม้ร่างจะอ่อนแอ ข้าจะยืนอยู่ตรงนี้เพื่อปกป้องพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นเช่นไรก็ตาม เด็กๆและชาวบ้านต่างออกมาล้อมรอบคุณปู่ แม้ไม่มีอาวุธ ทุกคนกลับรวมพลังใจสู้ไปด้วยกัน ในขณะที่การต่อสู้นั้นชุลมุนอยู่ พายุใหญ่ได้เริ่มโหมกระหน่ำ ลมแรงและฝนถล่มฟ้าดังโกรธเกรี้ยว มันพัดพวกโจรปลิวหายไปกับสายฝนและโคลนถล่ม แต่พายุยังไม่จบ คุณปู่ทิมแม้จะบอบช้ำและร่างกายเหนื่อยล้า ก็ยังคงคอยช่วยเด็กๆ ประคองคุณตาคุณยาย ยกไม้ยันหลังคาที่กำลังถล่ม และส่งทุกคนไปยังที่ที่ปลอดภัย เมื่อพายุสงบ ฟ้าเริ่มเปิด หมู่บ้านรอดปลอดภัยจากทั้งโจรและภัยธรรมชาติ คุณปู่ทิมได้นั่งพักพิงบนต้นไม้ใหญ่ คุณปู่ยิ้มอ่อนเล็กน้อย และในแววตาที่เต็มไปด้วยความอ่อนล้านั้น กลับแฝงไปด้วยความสุขอันมากล้น เขาได้หลับไปด้วยรอยยิ้ม และมันจะเป็นฝันที่ยาวนานแสนนาน ในฝันนั้น เขาเห็นแมวสีขาวขนฟูและเด็กชายปริศนาอีกครั้ง แมวมองเขาด้วยสายตาที่อ่อนโยน เจ้าเป็นฮีโร่จริงๆด้วย แล้วทั้งคุณปู่ แมวและเด็กชาย ค่อยๆเดินหายเข้าไปในแสงจันทร์ กลายเป็นแสงในความฝันอันเป็นนิรันดร์ ฮีโร่แท้นะครับ ไม่ใช่ผู้ที่มีกล้ามใหญ่หรือมีพลังพิเศษ แต่คือผู้ที่มีหัวใจที่กล้า และพร้อมที่จะลุกขึ้นเพื่อปกป้องผู้อื่น แม้เพียงกำลังเล็กน้อย ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้เสมอ